สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอสพานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่แต่บ้านยังหาโอกาสออกกำลังกายไม่ได้เลยจนรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเริ่มที่จะขี้เกียจขึ้นมาแล้ว วันนี้มอสก็เลยจะมาแนะนำ 6 ท่าออกกำลังกายสำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจค่ะ แค่นอนนะคะเพื่อนๆก็สามารถออกกำลังกายได้หลายท่าแล้วค่ะ ใครพร้อมแล้วไปกันที่นอนกันเลยค่ะ
นอนราบ ยกขาสองข้างชันพื้น วางมือแนบลำตัว ยกขาทีละข้างก้าวไปข้างหน้า อีกข้างเหยียดตรงเอียง 45 องศา นอนตะแคง งอเข่าเล็กน้อย เปิดหัวเข่าด้านบนขึ้น โดยที่ปลายเท้ายังชิดกันอยู่ หุบขาลงให้หัวเข่าลงจรดกัน นอนตะแคงอีกข้างแล้วทำเหมือนเดิมค่ะ นอนหงาย หน้าเท้าประกบกันแล้วเปิดขาออกทั้งสองข้าง ยกศีรษะและลำตัวขึ้น นอนลงแล้วทำซ้ำอีกจนครบเวลา ยกสะโพกขึ้น ให้หน้าท้องทำมุม 45 องศากับพื้น ไม่แอ่นหลัง นอนชันเข่าเหมือนเดิม แล้วทำซ้ำจนครบเวลา ท่านี้เหมาะกับคนปวดหลังมาก นอนคว่ำเหยียดแขนและขาออก ยกแขนและขาขึ้นพร้อมกัน ปล่อยให้มีแค่หน้าท้องสัมผัสพื้น ลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิ เหยียดแขนออกทั้งสองข้าง หมุนแขนเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกา ทำพร้อมกันทั้งสองข้างจนครบเวลา นอนราบ ยกขาสองข้างชันพื้น วางมือแนบลำตัว ยกขาทีละข้างก้าวไปข้างหน้า อีกข้างเหยียดตรงเอียง 45 องศา นอนตะแคง งอเข่าเล็กน้อย เปิดหัวเข่าด้านบนขึ้น โดยที่ปลายเท้ายังชิดกันอยู่ หุบขาลงให้หัวเข่าลงจรดกัน นอนตะแคงอีกข้างแล้วทำเหมือนเดิมค่ะ นอนหงาย หน้าเท้าประกบกันแล้วเปิดขาออกทั้งสองข้าง ยกศีรษะและลำตัวขึ้น นอนลงแล้วทำซ้ำอีกจนครบเวลา ยกสะโพกขึ้น ให้หน้าท้องทำมุม 45 องศากับพื้น ไม่แอ่นหลัง นอนชันเข่าเหมือนเดิมแล้วทำซ้ำจนครบเวลา ท่านี้เหมาะกับคนปวดหลังมาก นอนคว่ำเหยียดแขนและขาออก ยกแขนและขาขึ้นพร้อมกัน ปล่อยให้มีแค่หน้าท้องสัมผัสพื้น ลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิ เหยียดแขนออกทั้งสองข้าง หมุนแขนเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกา ทำพร้อมกันทั้งสองข้างจนครบเวลา นอนราบ ยกขาสองข้างชันพื้น วางมือแนบลำตัว ยกขาทีละข้างก้าวไปข้างหน้า อีกข้างเหยียดตรงเอียง 45 องศา นอนตะแคง งอเข่าเล็กน้อย เปิดหัวเข่าด้านบนขึ้น โดยที่ปลายเท้ายังชิดกันอยู่ หุบขาลงให้หัวเข่าลงจรดกัน นอนตะแคงอีกข้างแล้วทำเหมือนเดิมค่ะ นอนหงาย หน้าเท้าประกบกันแล้วเปิดขาออกทั้งสองข้าง ยกศีรษะและลำตัวขึ้น นอนลงแล้วทำซ้ำอีกจนครบเวลา ยกสะโพกขึ้น ให้หน้าท้องทำมุม 45 องศากับพื้น ไม่แอ่นหลัง นอนชันเข่าเหมือนเดิม แล้วทำซ้ำจนครบเวลา ท่านี้เหมาะกับคนปวดหลังมาก นอนคว่ำเหยียดแขนและขาออก ยกแขนและขาขึ้นพร้อมกัน ปล่อยให้มีแค่หน้าท้องสัมผัสพื้น ลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิ เหยียดแขนออกทั้งสองข้าง หมุนแขนเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกา ทำพร้อมกันทั้งสองข้างจนครบเวลา